ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สามีและภริยาต้องจัดการสินสมรสร่วมกัน หรือได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุมาตราหนึ่ง ขาย แลกเปลี่ยน ขายฝาก ให้เช่าซื้อ จำนอง ปลดจำนอง หรือโอนสิทธิจำนอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ อนุมาตราสอง ก่อตั้งหรือกระทำให้สุดสิ้นลงทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกิน หรือภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ อนุมาตราสาม ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปี อนุมาตราสี่ ให้กู้ยืมเงิน อนุมาตราห้า ให้โดยเสน่หา เว้นแต่การให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัวเพื่อการกุศล เพื่อการสังคม หรือตามหน้าที่ทำจรรยา อนุมาตราหก ประนีประนอมยอมความ อนุมาตราเจ็ด มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย อนุมาตราแปด นำทรัพย์สินไปเป็นประกัน หรือหลักประกันต่อเจ้าพนักงานหรือศาล วรรคสอง การจัดการสินสมรสนอกจากกรณีที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่ง สามีหรือภริยาจัดการได้โดยมิต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง